ยายจะลาบปลาดุกกินแลงนี่เด้อปิ้งสุกเรียบร้อย ยายจะเอาเนื้อลงใส่เขียงก่อน เดี๋ยวตะเนี่ยเดี๋ยวดูเอาบ่ได้ ดูกมันแข็ง ลาบปลาดุกกินแลงเด้อนี่ เอ้ยมันห่อนปิ้งสุกมาใหม่ๆ มันก็ร้อนตัว ยายจะเอาแผงนี่มันออกก่อนแผงหลังมันนี่มันเป็นก้างเนี่ยนี่ แผงหลังนี่ มันก้างย่างเขา ชอบนี่คนเขาย่างไว้แล้วนี่ เอาออกก่อนนี่ เอาแต่เนื้อมัน เอาแต่เนื้อมันเด้อนี่เด้อ เฮ้ย อุ้ยมันคัก ปลาดุกปลาดุกตัวนี้เนาะ มันคักเด้อพี่น้องนี่ เออยายจะลาบปลาให้กินแลง ดูกมันออกก่อน เอาบ่ได้ดอกดูกมันแข็ง ยายสิขอข่าลงสับใส่กันข่าอ่อนเด้นี่ หัวข่าอ่อน อันนี้เอาไว้จะใส่ตอนที่หลังนี่ เดี๋ยวยายจะสับก่อน ใบมะกรูด นี่ในต้นเฮาพุ่นเด้มาสิอึด ยายสิขอฟักก่อนหน่อย ฟักข่าใส่น้ำข่าอ่อน ลาบปลาดุกให้กินเด้อ สับแห้งบ่ได้มันสิฟงออกจากเขียง ต้องคอยเฮ็ดก่อน ปลากระปิ้งสุกเรียบร้อย ข่าอ่อนหอมห่วยห่วย อันใบหอมจะใส่ทีหลังซอยไว้แล้ว ยังปรุงอยู่เด้นี่ น่ายายว่าคอยนี่ ติดมีด มือกระล่างมาแล้วละมือ ล้างสะอาดแล้ว ทำเองกินเอง ฟักให้มันแหลกๆก่อน มันเปลืองค้างปรุงออกเรื่อยอยู่ หัวข่าอ่อน หัวข่าอ่อน เอาฟักไปเรื่อยๆให้มันเวลามันแหลกพุ่นละ หัวข่าฉันได้ทั่วอยู่ เฮ้ย ฝนมาตกเลยพี่น้องเช้ามืดแล้วคือไปแล้ว มือใดวุ้นสิมาอีก โอ้ยจังสุมือมันตกแล้วป่านนี้ สี่โมงห้าโมงนี่มันนำแล้ว มื้อนี้มิสซิลี บ่เห็นมาเลยมื้อนี้ มิดจีรีอยู่ฝน ลาบปลาดุกจ้ะนี่น้อง ปิ้งสุกแล้วค่อยมาลาบ ต้มหม้อปลาแดกไว้ให้คนพร้อมคือป่นเฮานั่นล่ะ เอ้ยหอมข่าห่วยห่วยอยู่ หอมข่า ห่วยห่วยเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวพอแล้ว มันติดมีด เนี่ยปลามันติดมีด พอแล้วยายจะเอาใส่หม้อ ยายจะเอาใส่หม้อ เอาใส่หม้อก่อน อ่าว่าจะเอาช้อน ยายว่าจะเอาช้อน เอาใส่หม้อ ฟักแดกแล้ว ตอนนี้ก็เอาแล้ว เรียบร้อยยาย ใส่น้ำปลาร้าโอ้ใส่นี่ก่อน ใส่น้ำปลาร้าก่อนน้ำปลาร้าต้มไว้แล้วเรียบร้อย คนลงไป เอาช้อนคนก่อน คนให้มันเข้าน้ำปลาร้าก่อน เอ๊ะยังดีคักว่าปลาดุกเนี่ย เอาไม่ต้องลาบแล้วหรอก ต้องลาบเหลวลาบแข็งแข็งข้าวเหนียวตุ๋ยเอาเลยจ้ะ ยายจะขอ พริกผง พริกผงเด้อนี่เด้อ เอาอีกนิดพอ ยายจะขอข้าวคั่ว ข้าวคั่ว พอแล้ว นี่ยายจะขอหอมลง ซอยไว้เรียบร้อยกระเทียมอยู่ในนี่หอม มีเบิดทุกหอมหอมเปหอม สะระแหน่หอมจุ้งมีเบิด ยายจะเอามะนาวลงบีบมะนาวลง เอามะนาวลงก่อน อืมมะนาวน้ำหลายอยู่จ้ะ ยายจะขอคุณ ยายจะขอคุณ เหมือนเข้ากัน อืม หอมห่วยห่วยดีดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อกับลาบปลาดุกเด้อมื้อนี้ ลาบปลาดุกกินข้าวแลงด้วยกัน โอ้ลาบแข็งดีดี จะต้องใส่น้ำปลาร้าหลายมันบ่แข็ง ใส่ครบเคียงแล้วยายจะชิมก่อนมื้อนี้ มันจืดหรือมันจาง อืมพอดีสุดยอดแซ่บพอดีแล้ว